สวัสดีค่ะวันนี้นะเราได้เจอผู้บัญชาการทหารบกนะคะบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเธาว์นะในงานต่อสัญญาประกันกับไทยชีวิตนะให้กับกำลังพลนะแหมแน่นอนวันนี้นะคะนักข่าวเราก็ต้องมารอนะคะเพราะว่าจะเป็นโอกาสแรกนะที่เราได้เจอหลังจากที่มีเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหมปี 2551 นะคะโดยของคณะกรรมการในส่วนของกลาโหมนะคะของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมรวมถึงมีในส่วนของร่างนะคะของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็อาจจะมีร่างของภาคประชาชนด้วยนะคะที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะก็คือการจะสกัดกั้นการปฏิวัติรัฐประหารนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนคนเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะคะถือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งต้องมีผบ.ทบ.ร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นหรือว่าดูท่าทีของผบ.ทบ.นะคะพลเอกเจริญชัยหินเธาว์นะคะซึ่งเป็นทั้งทหารเสือ
ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกท่านนะคะ
ราชินีแล้วก็เป็นบูรพาพยัคฆ์คอแดงกันนะคะว่า
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
เมื่อถูกนักข่าวถามนะเรื่องของการ
ผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกเป็นอย่างสูงนะคะรวมไปถึง
แก้กฎหมายเพื่อสกัดกั้นการปฏิวัติรัฐประหารจะมีท่าทีอย่างไรค่ะ
บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกรมสวัสดิการทหารบกกองทัพบกนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกท่านในโอกาส
ผบ.เขาจะมีร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารน่ะผบ.จะหรือว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง ควรจะมีกฎหมายแบบนี้ไหม
ยังไม่เห็นรายละเอียดเลย ก็ วันนั้นผบ.ทร.ตอบว่าไงก็ผมติดตาม
บอกว่าโนยังไม่แสดงความคิดเห็น
ใช่ไหม
คือคนก็รอฟังจากผบ.ทบ.อยู่เพื่อความสบายใจอะค่ะ
ได้แค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย
คนดีไม่มีวันตาย
ก็เป็นไปตามคาดนะคะว่าผบ.ทบ.นะก็ไม่พูดอะไรนะแต่ว่านะก็มีนัยยะอยู่นะคะเพราะว่าพอนักข่าวเรารุมซักถามต่อเนื่องหลายคำถามเนี่ยก็อมยิ้มนะแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้เห็นร่างในรายละเอียดนะแล้วก็โยนไปที่ ผู้บัญชาการทหารเรือนะโดยถามว่าอ้าวผู้บัญชาการทหารเรือเคยให้สัมภาษณ์ว่ายังไงนะสื่อเราก็บอกว่าท่านก็บอกว่ายังขอไม่แสดงความคิดเห็นเพราะว่ายังไม่ได้เห็นในรายละเอียดนะผบ.ทบ.นะพลเอกเจริญชัยก็บอกว่าอ่ะก็ตามนั้นนะเพราะว่าตัวผบ.ทบ.เองก็ยังไม่ได้เห็นในรายละเอียดเหมือนกันแต่ก็จะถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่นักข่าวเนี่ยก็พยายามที่จะไล่ถามเรื่องนี้นะคะเพื่อดูท่าทีของผบ.ทบ.แต่ว่าพลเอกเจริญชัยเนี่ยก็ยังคงนิ่งอยู่นะแต่ว่าก็มีการอมยิ้มนะคะแต่อมยิ้มนี่ใครจะไปตีความว่าหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่ว่านะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผบ.ทบ.ควรจะพูดได้นะเพราะว่าการที่ผบ.ทบ.ไม่พูดเนี่ยคนก็ไปตีความได้นะว่าเอ๊ะกักหรือเปล่าหรือว่ามีเลสไนหรือว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าก็ต้องบอกนะคะว่าสำหรับสไตล์ของบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเธานี่นะคะเลี่ยงที่จะไม่ตอบเรื่องการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารนะไม่พูดมาเลยตั้งแต่ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะ7 เดือนนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะนักข่าวเราเนี่ยก็จะต้องถามจุดยืนของผบ.ทบ.คนใหม่ที่ขึ้นมานะว่าเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารแต่ว่าพลเอกเจริญชัยก็เลี่ยงที่จะตอบมาทุกครั้งเลยรวมถึงครั้งนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นฮะใครจะไปตีความหรือว่าไปวิเคราะห์ท่าทีของผบ.ทบ.อย่างไรนะก็สุดแล้วแต่นะแต่ว่านี่ก็คือท่าทีของพลเอกเจริญชัยหินเธานะที่ยังงดแสดงความคิดเห็นฮะต่อเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนะโดยเฉพาะพรบกลาโหมเพื่อสกัดกั้นการปฏิวัติรัฐประหารค่ะ